ด้วยนะคะ เดี๋ยวทีมงานเตรียมเปิดเพลงนะ เดี๋ยวก่อนอื่นถามชื่อก่อนละกัน ด้านนี้ชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อโมค่ะ
น้องโม ด้านนี้ชื่อน้องอะไรคะ
น้องกีตาร์
น้องกีตาร์และก็น้อง
เปย์
น้องเฟนะคะ น้องเฟ น้องเฟกองเชียร์เยอะมาก น้องเฟถามนิดนึง น้องเฟวันนี้มากับใครคะ
มากับคุณแม่
คุณแม่อยู่ด้านไหนเอ่ย คุณแม่อยู่ด้านไหนชี้นิดนึง โน้นคุณแม่เตรียมกล้องถ่ายรูปอยู่ น้องเฟ น้องเฟอายุกี่ขวบคะ
หกขวบ
หกขวบวันนี้น้องเฟมาทำอะไรที่นี่คะ
มาฟังเพลงค่ะ
มาฟังเพลง อ๋อทำไมถึงมาฟังเพลงที่นี่ ได้ข่าวใช่ไหมล่ะว่าจะมีนักร้องมาใช่ไหมรู้ไหมว่าวันนี้มีใครมาบ้าง
เดอะสตาร์
เออ เยี่ยมมาก เดี๋ยวรอดูรอดู เดี๋ยวพี่ๆเขามาถึงแล้วแหละนะคะ วันนี้มากันหลายท่านเลยด้วยอ่ะด้านนี้เมื่อกี้บอกว่าชื่อน้องกีตาร์ใช่ไหมคะ น้องกีตาร์มากับใครเอ่ย
แม่
มากับคุณแม่ คุณแม่อยู่ไหนคะ อ๋อ คุณแม่ท่านไหนเอ่ย อ๋อ คุณแม่เสื้อดำนั่นเอง น้องกีตาร์วันนี้มาทำอะไรที่นี่คะ
มามาดู
มาดู มาดูอะไรเอ่ย
มาดูเขาร้องเพลง
มาดูเขาร้องเพลงเหมือนกัน แหม เด็กๆแถวนี้รู้หมดเลยว่าจะมีเดอะสตาร์มา อ่ะ ด้านโน้นชื่อน้อง เมื่อกี้บอกว่าน้องอะไรนะคะ น้องอะไรนะ น้องโม น้องโมมากับใครคะ
มากับพี่ค่ะ
มากับพี่ วันนี้น้องโมมาทำอะไรเอ่ย
มาดูดาราค่ะ
มาดูดารา เยี่ยมมากเพราะวันนี้เนี่ยดาราเรามาหลายคนเลยล่ะ ยกตัวอย่างให้พี่พิมพ์ฟังได้ไหมว่ามีใครมาบ้าง
วรรณวัฒน์โน้ตเดอะสตาร์
แล้วมีใครอีก จำไม่ได้แล้ว เดี๋ยวรอดูเองแล้วกันน้องโม เอาล่ะสามคนนี้เต้นเป็นใช่ไหมจ๊ะ ชอบฟังเพลงชอบดูดาราทั้งสามคนเลยเต้นเป็นอยู่แล้วนะคะเดี๋ยวเต้น เดี๋ยวตั้งใจเต้นเลยนะ ใครที่เต้นดีสุด พี่จะให้ด้านล่างเนี่ยเขาช่วยเป็นกรรมการ ใครเต้นดีสุด เดี๋ยวเราจะได้จะมอบเป็นของรางวัลชิ้นใหญ่ให้ โอเคไหมถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้น้องๆด้วยค่ะอ่าเอาละเพลงมาเลย เตรียมตัวนะ เตรียมตัวค่ะ เดี๋ยวด้านล่างช่วยกันดูด้วยนะคะ ช่วยกันตัดสินคนไหนลีลาถูกใจเราจะมอบของรางวัลเซ็ตใหญ่ให้อ่าโอ้โห นี่เพลงมันแล้วใช่ไหมพี่ ทีมงานขอเพลงมันๆหน่อย อ่าเอาเพลงเบาๆ เพลงเบาๆ พอจะเต้นได้ไหมลูก โอเคไหมอ่า นี่แม่ นี่ลีลาแบบครูสอนเต้นแล้วนะคะ นี่ขนาดเพลงไม่มัน อ่ะแล้วอย่าหยุดเต้น ด้านล่างเขาดูอยู่นะ ด้านล่างเขาดูอยู่นะน้องโมเร็ว มีท่าอื่นอีกไหมเออ สาวเกาหลีเลยทีเดียวแม่น้องกีตาร์นี่รู้สึกจะมาจากท่ารำไทเก๊ก ทีมงานเปิดเพลงได้มันมาก โอเค เต้นได้ไหม ด้านล่างดูนะคะ ใครลีลาดีสุดเดี๋ยวให้ด้านล่างตัดสิน เดี๋ยวให้ทีมงานเลือกเพลงนิดนึงอันนี้เป็นเพลง warm up แล้ววันนี้นะคะนอกจากน้องๆสามคนที่มาร่วมกิจกรรมบนเวทีแล้วเนี่ยอย่างที่น้องๆบอกว่าเดี๋ยวเราจะมีศิลปินดาราที่มาร่วมงานด้วยนะคะ มีทั้งนักร้องแล้วก็นักแสดงเลยด้วย เหนื่อยยังลูกน้องโม เหนื่อยยังกลับมาท่าเดิมแล้วโอเค พอก่อนค่ะ พอก่อนนะคะ พอก่อนทีมงานมีเพลงอื่นไหม มีปะไม่มีมีเพลงนี้เพลงเดียวใช่ไหม โอเค ด้านล่างพอตัดสินได้ไหมคะว่าน้องคนไหนลีลาดีสุด พอตัดสินได้แล้วนะ เดี๋ยวเราเริ่มวัดจากเสียงปรบมือก่อนละกันเริ่มจากด้านนี้น้องโม ใครเชียร์น้องโมขอเสียงปรบมือค่ะ ประมาณหนึ่งนะ ประมาณหนึ่งน้องโม เออ ดังอยู่ดังอยู่ลูกอ๋อเป็นกำลังใจให้ น้องกีตาร์ค่ะ โอ้ดังเหมือนกัน ดังเหมือนกัน แล้วคนสุดท้ายค่ะ ขอเสียงปรบมือค่ะ เออหือก็ดังเหมือนกัน เอาล่ะ เสียงดังเท่ากันแบบนี้ เอาเป็นว่าพี่พิมพ์ให้ของรางวัลหมดทั้งสามคนเลยดีกว่า ดีไหมคะ ดีไหม ดีนะ โอเคค่ะ ขอของรางวัลให้น้องๆทั้งสามคนเลย นี่ เป็นเสื้อยืดสวยๆนะคะ แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์มินิเมทเทาพี่นั่นเองค่ะ นะคะ เดี๋ยวมอบให้น้องทั้งสามคนเลย นี่ ให้น้องกีตาร์ด้วย มารับด้วยค่ะลูก เอาละค่ะ มีไหมคะ คนสุดท้ายได้รับเป็น gift set เอ ไอ เอส ละกันเนาะอ่ามีตุ๊กตาน้องอุ่นใจด้วยอ่ะขอบคุณค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆทั้งสามคนอีกครั้งค่ะอ่าเดี๋ยวน้องๆลงด้านนี้เลยนะคะลูกอ่า เดี๋ยวทีมงานลงไปส่งน้องหน่อยนะคะ เอาละค่ะเรื่องที่น้องๆบอกนะคะ ว่าวันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมีเหล่าศิลปินดารานะคะ ที่มาร่วมงานกับเราภายในวันนี้